สวัสดีครับวิดีโอนี้จะมาทดสอบว่า ไฟล์วิดีโอที่เอาไปใช้ในโปรแกรม Gyroflow เนี่ยจะใช้ข้อมูลกันสั่นจาก smo4k ได้หรือเปล่า แล้วผลออกมาเป็นยังไงมันเนียนไหม นะคือจะใช้วิดีโอจาก GoPro แต่ว่า Motion Data เนี่ยจะเอามาจากวิดีโอของ smo4k นะครับมาเริ่มกันเลย ปึ๊บเราก็เริ่มจากกดอัด วิดีโอของ GoPro ก่อน อัดแล้วทีนี้เราก็มากดอัดของ smo4k ปั๊บ อัดยัง อัดแล้วนะครับทีนี้เทคนิคในการซิงค์ให้มันตรงกันก็คือ เราจะต้องทำให้มันมีคลื่น กระแทกหมายถึงว่า มีคลื่นที่ ทำให้กราฟการเคลื่อนไหวมัน มีสไปค์ขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจังหวะเนี้ยคือจังหวะที่ ตรงกับ วิดีโอ คือยกตัวอย่างเช่นเวลาโดรนลงจอดหรือ take off นะอย่างตอนนี้ผมก็จะทำให้ วางกล้องลงกับพื้นอะไรก็ได้ให้มัน ไม่เนียนวางกล้องค่อนข้าง แรงนิดนึงแบบนี้ อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีข้อมูลสั่นสะเทือน นะ2 3แบบนี้ก็จะไอ้กราฟ motion data มันก็จะสั่นสะเทือน แล้วเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเราต้องควรจะซิงค์วิดีโอตอนไหนทีนี้เราก็มา อัดไปเรื่อยๆ โอเคทดสอบใหม่นะคราวนี้จะระวังไม่ให้นิ้วไปโดน ตัว smo4k เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ <coughs> ได้ motion data ที่ตรงกับ GoPro นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวิดีโอก่อนหน้านี้คือ อาจจะเผลอเอานิ้วไปโดน smo4k บ้างบางจังหวะ คราวนี้มาดูกัน ว่าถ้าระวังแล้วจะเป็นอย่างไร กดอัด smo4k แล้วก็อัดแล้วเรามาซิงค์กันนะครับซิงค์ด้วยการวางบน ท่อนเหล็กนี้3 ทีเพื่อความชัวร์ แล้วก็เดินถ่ายนะครับ วัดตุ๊บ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  ตุ๊บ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  เดินอยู่นะเดินอยู่นะตุ๊บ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  เดิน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  กระโดด ชุบกระโดดชุบ ชุบ เอาละแล้วก็ หยุดอัด smo4k แล้วก็หยุดอัด GoPro เดินอยู่นะเดินอยู่นะตุ๊บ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  เดิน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  กระโดด ชุบกระโดดชุบ ชุบ เอาละแล้วก็ หยุดอัด smo4k แล้วก็หยุดอัด GoPro โอเคหลังจากที่เราอัดวิดีโอมาเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไฟล์วิดีโอของทั้งสองอันเนี่ยมาเข้าในโปรแกรม Gyroflow นะครับ วิธีการก็ทำแบบนี้นะครับ ก่อนเลยมาเอาไฟล์ของ GoPro มาลงในโปรแกรม ซึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับไฟล์ของ GoPro เนื่องจากมันเป็นกล้อง GoPro โปรแกรม Gyroflow ก็จะ detect lens profile ให้อยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตปิดหัวข้อ Video Information ไปก่อนเพื่อจะได้งงน้อยลงนะครับ ลายตาน้อยลง นี่หัวข้อ Lens Profile มันจะ detect มาให้อยู่แล้วว่าเป็น GoPro รุ่นอะไร แล้วก็ lens เป็น wide เป็น super view เป็นอะไรนะครับ แล้วก็มี engine stabilization มี stabilization เปิดใช้อยู่หรือเปล่าตอนที่อัดวิดีโอเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็คือ no EIS ก็คือไม่มี นะครับ อันนี้คือ lens profile มีให้แล้ว เพราะว่าเป็นกล้อง GoPro Gyroflow detect ให้เองอัตโนมัติ ทีนี้มาในส่วนของ motion data ข้างล่างนี้ขออนุญาตปิดหัวข้อ lens profile ไปก่อนนะครับ ในส่วนของ motion data เนื่องจากเป็น GoPro เป็นไฟล์ GoPro มันก็เลย detect ในส่วนของ motion data มาให้อีกเหมือนกัน แต่ในตัวอย่างนี้คือเราจะใช้ motion data ของ smo4k เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ใช้ไฟล์อันนี้เราจะใช้ไฟล์ของ smo4k แทนเพื่อทดสอบว่า smo4k เนี่ยใช้กับ Gyroflow แล้วผลเป็นยังไงบ้างนะครับมาเลือก Open File เลย Open File แล้วก็ใช้ไฟล์วิดีโอนั่นแหละนะครับไฟล์วิดีโอของ smo4k นะใส่เข้าไป ปุ๊บ นี่ก็จะขึ้นมาว่า detect เป็น format insta 360 ทีนี้เนื่องจากว่าผม set up กล้องแบบนี้นะครับ แบบนี้ GoPro อยู่ตรงนี้ smo4k อยู่ด้านหลัง เพราะงั้นเนี่ย กล้องมันทำทิศทาง 180 องศาจากกันนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนค่าในหัวข้อนี้นะครับ rotation นะ เปลี่ยน rotation เป็น yaw 180 นะครับ 180 นะ ตรงนี้ ต้องติ๊กถูกด้วยนะ ติ๊กถูกด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ตรงนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้เป็นค่า default ก็ได้ ทีนี้มาถึงเรื่องของการ sync จังหวะที่ว่า motion data ของ smo4k เนี่ยมันทำงานที่วินาทีเท่าไหร่ของวิดีโอของ GoPro นะครับ วิธีการก็คือค่าตรงนี้เนี่ย rough gyro offset rough gyro offset นี่คือค่าที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ค่าที่ใส่ไปตรงนี้คือวินาที ที่ต่างกันระหว่างไฟล์วิดีโอจาก GoPro ไฟล์วิดีโอ GoPro เริ่มปั๊บ อีกกี่วินาทีถัดมา smo4k ถึงเริ่มบันทึกวิดีโอนะครับ นี่คือความหมายของเวลาวินาทีในช่อง rough gyro offset นะครับ เพียงแต่ว่าจังหวะที่เรากระแทกกล้องลงไปที่พื้นเนี่ย มันไม่ใช่จังหวะที่เราเปิด smo4k ไง เราเปิด smo4k เสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยเอากล้องไปวางที่พื้นเพื่อให้ข้อมูลไจโรมันมีเส้น peak ขึ้นมานะ เพราะงั้นมันจะมี gap ช่องว่างระหว่างไอ้ช่วงที่เราเอากล้องกระแทกพื้นกับ ตอนที่เปิด smo4k มันจะมี gap ตรงนี้อยู่ เพราะงั้นเราต้องคิดตรงนี้ด้วย ทีนี้วิธีการทำยังไงมาดูกัน ที่กราฟตรงนี้นะครับ มาดูกราฟตรงนี้เลยนะ ในวิดีโอนี้เนี่ยจะเห็นว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ sync กัน ถ้าผมจำไม่ผิดเราเอากล้องกระแทกพื้นตอนจังหวะนี้ ตอนเหล็กนี้ นี่จังหวะที่ประมาณ 41 วินาทีที่ประมาณ 41 ผมเอากล้องกระแทกพื้น แต่ถ้าเกิดดูข้อมูล Gyro Data เนี่ยข้อมูล Gyro Data มันใกล้จะหมดแล้ว ซึ่งไม่น่าจะใช่ เพราะตรงนี้เนี่ยยังจะต้องอัดวิดีโออีกตั้งนาน ทีนี้เราเอากล้องกระแทกพื้นกี่ทีมาย้อนดูอีกทีหนึ่ง 1 2 3 เอากล้องกระแทก พื้นเหล็กเนี่ยไอ้คานเหล็กเนี่ย3ที เพราะฉะนั้นมองหาช่วง peak ที่เป็นเส้นชัน 3 จังหวะในตอนแรกๆของวิดีโอ ซึ่ง ไอ้ก็มาดูที่เส้นกราฟตรงนี้วิธีการขยายเส้นกราฟคือกด Control บวกกับไอ้ scroll ของเมาส์เนี่ยนะครับ นี่ scroll กับเลื่อนลูกเลื่อนเมาส์ตรงนี้ นะControl จิ้ม Control ค้างแล้วก็เลื่อนลูกเลื่อนนะ เพื่อขยายกราฟตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ จะได้ดูชัดขึ้น ถ้าเกิดต้องการขยายในด้านแนวตั้ง vertical ก็กด alternate กับ scroll นะมันก็จะขยายในด้านแนวตั้งแนวนอนนี่ ถ้าเกิดต้องการขยาย ในด้านกว้างนะครับ ซ้ายขวาก็คือกด control ค้างนะครับ นี่ก็จะเห็นว่านี่จังหวะนี้คือจังหวะที่เราเอากล้องกระแทกพื้นนะ มี peak 3 peak ตรงนี้นะครับ 1 2 3 ตรงนี้นะครับ เพราะงั้นเราต้องเอาตรงเนี้ย ให้มันไปตรงกับไอ้ วิดีโอภาพวิดีโอที่เรากล้องกระแทกพื้น แต่เราต้องดู gap ก่อนว่า ตั้งแต่ไจโรเริ่มทำงานนะครับ ตั้งแต่ไจโรเริ่มทำงานนี่คือตรงนี้ ตั้งแต่วินาทีที่0ที่ไจโรมันเริ่มบันทึกมันเริ่มมีกราฟขยับนั่นแหละนั่นคือวินาทีที่ smo4k เริ่มเปิดแล้วนะครับ ไปจนถึงจังหวะที่เราเอากล้องกระแทกพื้นครั้งแรกเนี่ยมันห่างกันกี่วินาทีนะครับเราก็ดูได้ง่ายๆ โดยการนี่มันมีวินาทีขึ้นใช่ไหม ซึ่งอาจจะไม่ตรงเป๊ะนัก เพราะว่ามันเป็นวินาทีไม่ใช่มิลลิวินาที แล้วเราก็ใช้ลูกศรนะเลื่อนไปได้นะเลื่อนไปทีละเฟรมทีละเฟรมเนี่ยครับ ถ้าเกิดมันยังไม่ชัดเจนอีกก็ขยายเข้าไปอีกนะนี่ แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อน ปุ๊บ เลื่อนนี่ น่าจะเป็นวินาทีที่9ไหมมัน9มาหลายเฟรมแล้วนะต้องดูด้วยว่า9 9เท่าไหร่9จุดเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะให้แม่นยำจริงๆนี่วินาทีที่8วินาทีที่8จบตรงนี้นะครับแล้วก็มาเป็นวินาทีที่9ปึ๊บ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 ตั้งแต่เฟรมที่450ไปจนถึง เฟรมที่465นะแล้วมาดูว่ามันเป็น9แก่ๆหรือ9อ่อนๆก็ขยับไปอีกนี่เฟรมที่465นะครับ วินาทีที่ 10 เริ่มที่เท่าไหร่ อยากรู้ตรงนี้ นี่วินาทีที่ 10 เริ่มที่ประมาณ 500 วินาทีที่ 10 เริ่มที่ประมาณ 500 ก็คือประมาณ 50 เฟรมต่อ 1 วินาทีนะครับ เพราะงั้นไอ้วินาทีที่ 9 ตรงนี้ก็คือ 9 อ่อนๆนะประมาณ 9.2 นะครับ ทีนี้นั่นคือช่วงห่างระหว่างตั้งแต่ smo4K เริ่มบันทึกจนกระทั่งเอากล้องกระทบพื้นครั้งแรกคือประมาณ 9.2 นะตีซะว่า 9.2 แล้วกัน ทีนี้เราต้องไปดูว่า กล้องกระแทกพื้นเนี่ย มันคือวินาทีที่เท่าไหร่ในวิดีโอของ GoPro นะ ซึ่งเมื่อกี้เรารู้แล้วนะว่าวิดีโอ GoPro เนี่ยเอากล้องกระแทกพื้นประมาณวินาทีที่ 40 41 นะครับ มาดูกันจริงๆ อีกทีหนึ่ง นี่ก็ประมาณ 41 นะ เราไม่รู้ถ้าว่า 41 แน่ๆ หรือเปล่า เอาคร่าวๆก็พอ ถ้าเกิดต้องการละเอียดก็ทำตามวิธีการเมื่อกี้คือซูมเข้าไปแล้วก็ดูว่าเฟรมที่วินาทีที่ 41 มันเริ่มที่เฟรมเท่าไหร่ วินาทีที่ 42 เริ่มที่เฟรมเท่าไหร่ แล้วก็มาดูว่าตรงกลางเนี่ยไอ้ตรงจังหวะที่เอากล้องกระแทกพื้นเนี่ยมันอยู่ที่เฟรมเท่าไหร่ แล้วคุณจะรู้ประมาณคร่าวๆว่ามัน 41.1 .2 .5 .8 หรืออะไรประมาณนี้คุณนะ แต่ณตัวอย่างเนี่ยเอาคร่าวๆว่า 41 นะครับ 41 เพราะงั้นเราในวิดีโอ GoPro เรากล้องกระแทกพื้นที่วินาทีที่ 41 แล้วก็เราต้องย้อนกลับไปประมาณ 9.2 วินาที เพื่อจะได้รู้จุดสตาร์ทของ smo4K ว่าเริ่มบันทึกไจโรเมื่อไหร่นะครับ ก็คือ 41 ลบ 9.2 คิดออกมาได้เป็น 31.8 ถูกไหม 31.8 31.8 บวก 9.2 41 ไม่ใช่ดิ 30 31.8 บวก 9.2 ใช่ใช่ 31.8 บวก 9.2 แล้วก็ใส่วินาทีที่ 31.8 เข้าไปในช่องนี้นะครับ rough gyro offset 31.8 up เสร็จแล้วก็กด auto sync เลยนะ ค่าอื่นๆใช้ค่า default ไปก่อนนะ ค่าอื่นๆใช้ค่า default ไปก่อน กด auto sync รอประมาณแป๊บเดียวนะ จุดสำคัญคือเราต้องรู้ว่า gyro เริ่ม หลังจากหรือก่อนหน้าวิดีโอทำงานเมื่อไหร่นะครับทีนี้ ก็จะได้ผลออกมาตามนี้เราก็มาดูวิดีโอย้อนอีกทีหนึ่งว่าจังหวะที่เอากล้องกระแทกพื้นเนี่ยมันตรงกับจังหวะที่กราฟชันขึ้นหรือเปล่านะครับ ใน 3 peak 3 ยอดอันนี้นะครับเล่นวิดีโอปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ก็ดูตรงดีนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิดีโอว่ามัน sync ดีไหมนะครับ เพราะตอนนี้มัน sync ไปแล้วนะครับมีขอบดำๆโผล่มานะมีขอบดำๆโผล่มา แต่การสั่นก็ดูดี ทีนี้ก็มาแก้ขอบดำๆโดยเปลี่ยนค่า Field of View ตรงนี้ เอาแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องซับซ้อน 0.8 หายไหม เมื่อกี้เห็นนะมีขอบดำๆแวบๆมา 0.75 ปุ๊บ น่าจะดีละ โอเค ได้ละ นอกนั้นก็ไม่น่ามีขอบดำๆโผล่มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนั่นคือวิธีการใช้ไฟล์smo4k มาทำให้ วิดีโอของกล้องอื่นๆ หายสั่นได้นะครับ ด้วยโปรแกรม Gyroflow ทีนี้ก็มากด Export กันเลย แต่ก่อน Export ก็ทวนข้อมูล basic นิดนึงนะครับ คือวิดีโอ basic ในการใช้ Gyroflow ผมมีทำไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีทำเอกสารสำหรับสมาชิกของช่องด้วยนะ ใครอยากดูเป็นรูปแบบเอกสารที่มีรายละเอียดมากขึ้นว่าหัวข้อแต่ละหัวข้อเนี่ยหมายความว่ายังไงทำงานยังไงนะครับ ก็มีเขียนไว้ในเอกสารแล้ว เพราะถ้าเกิดทำเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะยาวมากนะ ใช้ GPU encoding แล้ว แล้วก็ export audio ด้วย ก็กด export ได้เลยนะครับ rename ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะ มา rename แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง2นาที ก็ช่วงนี้อย่าลืมว่าสนับสนุนช่องนี้ได้นะครับ แต่ก่อนจะสนับสนุนช่องนี้อยากจะเน้นย้ำในเรื่องของ recycle ขยะพลาสติกด้วย จะมีช่องทาง recycle เยอะแยะนะ สมัยนี้ก็มีทั้ง Trashaki Green to Get YOLO แล้วก็ส่งไปเผาที่โรงงานเผาขยะ N15 ได้เหมือนกันนะครับ หลายที่เลยก็ recycle พลาสติกกันจะได้มีขยะน้อยลง แล้วก็ จะได้มีธรรมชาติไว้ให้ลูกให้หลานให้อยู่กันได้หลาย ๆ รุ่นนะครับ แล้วก็ เนื่องจากว่าประเทศไทยเราต้องช่วยตัวเองเพราะว่า โดยรวมแล้วเนี่ย ภาคสาธารณะเนี่ยมันไม่มีระบบอะไรมาจัดการก็ต้องจัดการกันเองนะครับ ทีนี้ <coughs> กลับมาเรื่องของช่องดีกว่านะก็สนับสนุนได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกช่องทาง YouTube นะครับมีหลายระดับตั้งแต่ระดับที่ได้รับเอกสารอย่างเดียว ระดับที่ได้ดูวิดีโอสมาชิกระดับที่ได้ส่วนลดในการเรียน บินโดรนโหมด manual นะครับ แล้วก็ มีช่องทางอย่างเช่น ซื้อของผ่านลิงก์ร้านค้าต่างๆ ในคำบรรยายคำอธิบายของวิดีโอเนี่ยไอวิดีโอแต่ละวิดีโอในช่องผมเนี่ยคลิกลงไปที่คำอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยมันจะมีลิงก์ร้านค้าต่างๆ คลิกซื้อของผ่านลิงก์เหล่านั้นนะครับ ผมจะได้ส่วนแบ่งด้วยโดยที่คุณก็จ่ายตามราคาสินค้าในเว็บไซต์พวกนั้นแหละไม่ได้จ่ายอะไรเพิ่มเลยนะแต่ว่ามันจะมีเขาเรียก affiliate โปรแกรมซึ่งเขาจะแบ่งส่วนแบ่งมาให้ผมเพราะว่าผมเหมือนกับไปโปรโมทให้เขาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ หมดละนะหรือใครอยากจะ จ้างถ่ายงานโดรนก็บอกได้นะครับ พร้อมนะ โดยเฉพาะงานความเร็วเยอะๆนะครับ ชอบ ทำโดรนสำหรับความเร็วสูงมา โดยเฉพาะนะอยากใช้ <laughs> จ้างได้นะครับ 150 กิโลเมตรได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ หมายถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ไม่ใช่บิน105บินไม่ใช่บินไกล 150 กิโลนะ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วขนาดนั้นอะบินตามได้ไม่มีปัญหา นะ ใคร อยากรู้อยากได้วิดีโอตามยานพาหนะ รถยนต์มอเตอร์ไซค์ของตัวเองที่ทำความเร็วสูงๆ แล้วอยากได้วิดีโอแบบ ติดติดตูดเลยอย่างเงี้ย ผมตามถ่ายได้นะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูวิดีโอกันละเอียดกว่าเดิม ตรงนี้มีขอบดำๆนิดนึงนะครับ ก็ต้องไปแก้ไข นะครับแต่โดยรวมการกันสั่นเนี่ยคือมันจะมีข้อที่ ด้อยกว่าไจโรในตัวกล้องอยู่นิดนึง เพราะว่า อย่าง GoPro เนี่ยที่ใช้ไจโรในตัวกล้องของมันเองเนี่ย ตัวไจโรมันฝังอยู่ใน เมนบอร์ดของกล้องอยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ยกล้องขยับไปทางไหนไจโรก็ขยับไปทางนั้นไม่มีการคลาดเคลื่อนกัน แต่ว่าผมเอาเนื่องจากว่า smo4k หรือว่ากล้องอื่นๆที่คุณเอาไปติดเพื่อจะเอาข้อมูล motion data เฉยๆเนี่ย มันขึ้นอยู่กับวิธีการติดของคุณด้วย ถ้ามันขยับได้นิดๆหน่อยๆเนี่ย มันก็ยังมีโอกาสที่ตัวไจโรมันขยับไปคนละทิศ เบี้ยวต่างกับการขยับของกล้องอยู่ด้วยนะครับ อย่างเมาส์อย่างขนาดเมาส์แบบค่อนข้างแน่นหนาเลยนะ แต่ว่ามันก็จะมีตัวมี เขาเรียกว่า give อะมี ความยืดหยุ่นนะที่ทำให้กล้องมันขยับได้อยู่ เพราะงั้นเนี่ยบางจังหวะมันอาจจะ ขยับขยับขยับแล้วทำให้ไจโรเนี่ยขยับไม่ตรงกับเลนส์กล้อง แล้วทำให้เวลาเข้ามาในโปรแกรม Gyroflow แล้วมันก็จะไม่เนียนเท่ากับ GoPro ไม่เนียนเท่ากับไฟล์ ในกล้อง GoPro ของมันเองนะครับ เพราะว่าไจโรมันฝังอยู่ในกล้องแล้วเนี่ย แล้วนี่นาใช่ไหม แต่นี่เราเอากล้องอีกอันหนึ่งมาติดไว้ข้างหลัง มันก็มีโอกาสที่ไจโรจะขยับไปคนละทิศกับกล้องหลักที่เราจะใช้นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดจะเอาไปติดก็แนะนำให้หา mounting ที่ติดแบบตายตัวไปเลย คือ GoPro หรือกล้องหลักของคุณ DSLR หรืออะไรก็ตาม หมุนไปทางไหนขยับไปทางไหน smo4k หรือกล้องอื่นๆที่คุณอาจจะมาติดเพื่อใช้ motion data เฉยๆ ก็ขยับตามไปในทิศทางนั้นโดยไม่มีการ เลื่อนหลุดหรือไม่มีการ ยืดหยุ่นได้นะครับ ติดตายตัวไปเลย โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็เนื้อหาจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและเจอกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ